ไอ้ข่าวที่เรารายงานไปเรื่องสกู๊ปของสื่อเยอรมันที่ทำเรื่องของ ผู้ต้องหา ได้ประกันตัวแล้วก็หนีไปเลย ไปกลับไปเยอรมัน แล้วก็พนักงานสอบสวนที่เยอรมันก็ไม่รู้ว่า อีตานี่เป็นนักโทษหนีคดีมา ตำรวจไม่ส่งเรื่อง แล้วก็ยังมีว่าไอ้ ผู้ต้องหาคนเนี้ย ถูกจับได้แล้วก็บิ๊กโจ๊กก็พูดเลย ในตอนแถลงตอนนั้นนะที่เขาจับได้ แล้วก็มีคลิปวิดีโอการยัดเงินยัดทองกันมา อีฝรั่งเนี่ยเขาโดนเจ้าหน้าที่เรียกสินบนไง แล้วก็มีลายเซ็นพร้อมให้ประกันตัวออกไป เช็คไปกลับไป ศาลบอกว่า อ๋อ เขาออกไปทำธุระ เออ ไม่กลับมาแล้ว จบ อายไหม อาย ประเด็นก็คือว่าอะไรรู้ป่ะ วันที่ สิบห้า ธันวาคมเนี่ย เราจะนำร่องการขยายช่วงเวลาการเปิดสถานบันเทิงออกไปเป็นตีสี่ จากตีสองเป็นตีสี่ เนื่องจากจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ภาพของประเทศ มันเป็นแบบนี้ แล้ว คดีเนี่ยให้ไปดูเอานะ ว่ามันเป็นคดีอะไร พรุ่งนี้ผมเชื่อว่าหลายสื่อจะทำข่าวนี้ เพราะมันดังมาก ใหญ่มาก สกู๊ปยาว ถูกแบนในไทยนะ คอนเทนต์เนี้ย แต่ว่า ก็มุดไปดูกันฉ่ำ ประเด็นก็คือว่า ถ้าไม่ล้างภาพลักษณ์นี้เนี่ย มันน่าเกลียด ความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยว พัทยาภูเก็ตจะถูกตราดว่า มันคือ เรื่องอย่างว่ามันเป็นที่สำหรับอะไรอย่างนั้นนะ แล้ว คดีนี้มันไม่ใช่แบบ ทั่วไปอ่ะ มันเป็นแบบ อายุ เออ นึกออกไหม หาให้ไปดูแล้วกัน แต่ว่าแย่มาก ไม่ไหว เครียด อาย มีผลกระทบ ซึ่งเราอ่ะก็รู้สึกว่า เออ เฮ้ย ดราม่าเยอะ อืม ประมาณนึง เดี๋ยวมีดราม่าเรื่องเสื้อ ของ คนที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันแล้วได้ปล่อยตัวออกมาอีก ก็ทำอีกคลิป